งค่านี่นะคะได้กระเป๋าใหม่มาแล้วก็เมื่อกี้จับได้แล้วถ่ายไม่ทันนะ่มี กระเป๋าใหม่แล้วเอาเงินไว้ในกระเป๋าให้นะอลลมีแต่ขนมอ๋อกระชีป้ายเน๊ะเอกากระชี้น่าอินดีหรอ,อเจมโบเจมโบม่กก็จับได้นะคือวันวันของเรา <laughs> ไม่ใช่วันของลูกนะวันของเรามาสชตอเดี๋ยวเชิชโชโช Oh, uh ada sogan iya ada aja bu oh iya iya piu piu cowok sekte nene teh tapi ya เดี๋ยวออสเตรเลรอออสเตรรมีเงินไหมคะต่อชิมเต้ชิมเมตรอ๋กระเป๋าเงินร้อยล้านของนักธุรกิจนะคะอีเลนไอเนาะเออคนละจูเอ็นได้ไหมเนาะ มาให้เกื okay. ือ,อนจ้ะโอเควัดต่ยคิดงไงคิดถึอดังนิดถึงี่ดถึงคิดอิดถดดถคคิดิด อยากทำหน้าของคอยน้องความสุดนะคะ

3。三兄弟の子豚が話しています。どこで横でやってくれる覚えてる？こっちもあるでしょ Ya. Okay. Wow, sama uh -oh. あれね、トロ。ここね、知ら。おぼて、おぼて。オッケー。

iPhone 忘れないでね。入れて。海の人に変わってゃいますね。た、なけと歯を。全部全部全部。全部じゃあ行こう。ね、ゴミあああゴミああとあとこれゴミあそこのゴミね。やってやってみて。 Yeah, el andén, ¿Dónde? cojuelitas,